หากไม่เป็นการรบกวนเกินไปกรุณาสละเวลาเล็กน้อยกดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอพิธีกรรมการทำเสน่ห์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ พิธีกรรมนี้นะครับน่าจะมี อยู่ในภูมิภาค น่าจะแถบ ภาคอีสานนะครับแถวบ้านผมนะครับ แต่ที่มาที่ไปยังไงนั้นผมก็ไม่แน่ใจไม่มีหลักฐานนะครับ เพียงแต่ได้รับ ความรู้ด้านนี้มาก็เลยถ่ายทอดต่ออีกทีนะครับ ยังไงก็นำมาเล่าสู่กันฟัง ก็ขอให้อยู่ใน วิจารณญาณของคุณผู้ชมนะครับ โดยการใช้มะเขือบ้ามาประกอบพิธีกรรมครับ พิธีกรรมนี้ต้องใช้ใบมะเขือบ้า2ใบนะครับ ด้วยการเขียนชื่อ นามสกุลของเป้าหมายนะครับ และชื่อนามสกุลของตัวเองนะครับ เขียนเอาไว้ทั้งสองใบนี้ก็ใบละชื่อนะครับ ชื่อเขาใบหนึ่งชื่อเราใบหนึ่งนะครับแล้วก็ เอาด้านที่มีชื่อ ทั้งสองใบนะครับประกบกัน แล้วก็พนมมือหนีบใบมะเขือบ้าทั้งสองหน้าเอาไว้นะครับน่าจะพอนึกภาพออกนะครับก็ลักษณะง่ายๆคือเราพนมมือนะครับ ข้างในก็จะมีใบมะเขือบ้าทั้งสองนะครับซึ่งหันหน้าเข้าหากันนะครับ ประกบกันเอาไว้นะครับนั่นคือวิธีการทำนะครับ จากนั้นให้เรานะครับรวบรวม จิตอธิษฐานให้เป็นสมาธินะครับ แล้วก็ท่องนะโมสามจบนะครับ ในคลิปนี้ผมขอข้ามนะโมสามจบไปแล้วกันนะฮะ จะขอถึงเข้าตัวบทคาถาเลยนะครับแต่เวลาใช้จริงก็ควรจะท่องนะโมสามจบหรือลำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ด้วยนะครับ โอมมะเขือบ้ากูบ่ว่ามะเขือบ้ากูว่าพ่อกู ให้ไทยนางดีนางงาม ขี่ม้ามานั่งบ่เห็นกู นางให้คิดถึง นางไต่ไฟมาโอมสวาโหม ท่องให้จบสามจบนะครับ3รอบท่อง3รอบนะครับคาถานี้เป็นคาถาของคนท้องถิ่นนะครับแถบภาคอีสานนะครับจะเป็นสำเนียงอย่างนี้นะครับ หมายถึงว่า นั่งให้คิดถึงนี่ความหมายคือว่า ร้องไห้คิดถึงนะครับ ให้นั่งไต่ไฟมานะครับก็ความหมายก็จะเป็นประมาณว่า คือ มันเป็นคำพูดของคนท้องถิ่นนะครับแล้ว ครูบาอาจารย์ผู้ท่านเคยแนะนำเอาไว้ท่านบอกว่า เวทมนต์โบราณ ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นโบราณจริงๆนะครับเขาก็จะมีถ้อยคำสำเนียงแบบนี้นะครับ ความหมายคือว่าเขาจะ บางส่วนเขาจะไม่มีภาษาบาลีมาปนนะครับอันนี้ก็ตอนแรกผมเข้าใจผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องเป็นแค่คำพูดแต่จริงๆเขาบอกว่านี่คือมนต์โบราณมักจะมีคำแบบนี้นะครับเขาจะไม่บางมนต์เขาก็จะเป็นแบบว่า ถ้อยคำทะลึ่งไปเลยนะครับคนไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าไม่ใช่ในสิ่งที่ควรแต่จริงๆแล้ว เวทมนต์หรือคำมนต์ ที่ส่งต่อกันมามันมีแบบนี้ตั้งแต่ต้นนะครับอันนี้ก็คือ เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นสิ่งที่ควรศึกษาและเข้าใจก่อนที่ ใครไม่เข้าใจเขาก็อาจจะคิดไปอย่างนะครับ แต่นี่คือ ตัวบทแบบนี้ก็มีนะครับเวทมนต์อย่างนี้ก็มีนะครับ ก่อนจะ ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนทุกคนนะฮะแต่พอได้รับคำอธิบายแล้วผมก็โอเคผมเข้าใจนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจตามนี้นะครับ ผู้รู้ยังบอกอีกว่าการประกอบพิธีกรรมท่านว่าต้องใช้ขันห้านะครับ ขันห้า เงิน1 บาทนะครับ ยกครูวันอังคารนะครับ แต่การทำพิธีนั้นท่านไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นวันไหนนะครับ อาจจะเป็นวันที่เรายกครูนั่นก็ได้แล้วก็ทำพิธีต่อเลยนั่นก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่าจะต้องทำกี่วันกี่ครั้ง และจะได้ผลเมื่อไหร่ทางช่องเองก็ไม่มีคำตอบให้นะครับ ท่านระบุแค่ว่าเสร็จพิธีแล้วให้เอาใบมะเขือบ้าทั้งสอง ม้วนหรือพับทับกันเอาไว้นะครับ แล้วก็ไปเหน็บไว้ที่ใต้ชายขาบ้านเรานะครับอันนี้คือเป็นอันเสร็จพิธีกรรมนะครับ ขอย้ำว่าได้ผลยังไงนั้นเราเองเราก็ไม่ขอการันตีตรงนี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนเข้าใจ ถ้าจะถามว่าต้องทำกี่ครั้งกี่วันผมขอตอบได้เลยว่า คนขยันก็มีโอกาสได้มากกว่า คำตอบของผมก็จะมีแค่นั้นนะครับถ้าไม่ขยันทำครั้งเดียวก็จบครั้งเดียวอะไรก็อันนั้นเราก็ไม่รู้ว่า ผลมันเป็นยังไงอันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่ ส่งต่อกันมาเรื่อยๆนะครับสิ่งนี้คือความเชื่อที่คนรุ่นก่อนๆเคยบอกเล่าส่งต่อกันมาและทางช่องเองก็นำมาเล่าสู่กันฟังอีกทอดหนึ่งนะครับได้ผลเป็นอย่างไรนั้นทางช่องเองคง ไม่มีคำตอบให้นะครับ ก็ขอให้อยู่ในวิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับ และย้ำกันเสมอว่าเราไม่รับทำพิธีกรรมให้ใครนะฮะถ้ามีใครไปนำเสนอตัวว่า เก่งด้านนู้นด้านนี้แล้วไปรับทำพิธีให้นั้น ขอบอกตรงนี้ว่าไม่เกี่ยวกับทางช่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมเพียงแต่นำเสนอให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นเท่านั้นนะครับ ไม่คิดจะไป แล้วก็ไม่รับทำพิธีให้ใครนะครับตั้งแต่เป็นช่องมาเปิดช่องมาผมก็ยืนยันหลักการเดิมนะครับ ก็สรุปง่ายๆถ้าหากใครแสดงตัวรับประกอบพิธีให้ ขอบอกตรงๆว่าไม่เกี่ยวกับทางช่องอย่างใดทั้งสิ้นนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมพิจารณาให้ถี่ถ้วนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง การจะใช้เวทมนต์คาถาใช่ว่าจะทำกันง่ายๆนะครับต้องอาศัยการเรียนรู้อย่างถูกต้องถ่องแท้และถือครองให้เป็น ไม่เช่นนั้นอาจเกิดผลเสียกับตัวเองนะครับคำว่าผลเสียมันก็มีหลายอย่างนะครับ ก็มีข่าวว่าบางคนว่าต้องโน่นนี่นั่นนะครับการผิดโค ถือศีล ไม่ถูกต้องเนี่ยผลเสียมันมีหลายอย่างนะครับ เสียสติฟั่นเฟือนนะครับอาจจะทำกินไม่ขึ้น ก็มีหลายอย่างนะครับเหมือนร่างกายป่วยนะครับ บางคนก็เป็นปอบไม่รู้ตัวอะไรทำนองนี้ก็คือเราต้องเข้าใจว่าไม่ได้หมายความว่าของดีๆแล้วทำไมของดีๆไม่สั่งให้ฆ่าคนของดีๆไม่ทำร้ายใครไม่ใช่นะครับถามตัวเองว่ารักษาได้ไหมถือครองได้หรือเปล่าเท่านั้นเองมันเป็นเรื่องนั้นครับ และอีกอย่างหนึ่งครูบาอาจารย์ผู้เป็นต้นแบบล้วนแต่สั่งสอนให้ทุกคนยึดแนวทางของความดีงาม ไม่ประพฤติผิดครรลองครองธรรมหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะครับอันนี้ทุกคนต้องเข้าใจ ทีนี้ผมทุกคนพอพูดถึงมะเขือบ้าหลายคนอาจจะไม่รู้จัก จึงเอาข้อมูลบางส่วนนำมาเล่าสู่กันฟัง ตามนี้นะครับ มะเขือบ้าถือเป็นยาสมุนไพรนะครับคนโบราณบางคนนะครับ ถือเป็นยาสมุนไพรรักษาได้โรค แบบหลายโรคนะครับหลายชนิดนะครับมะเขือบ้ามีคุณสมบัติช่วย ขยายหลอดลมช่วยให้ผู้ป่วยหอบหืดเนี่ยหายใจสะดวกขึ้น นะครับ แต่เราต้องรู้จักวิธีใช้นะครับอันนี้ต้องไปศึกษารายละเอียดกันอีกทีนะครับ ดอก มะเขือบ้าเนี่ยเอามาหั่นตากให้แห้งสนิทนะครับนำมามวนสูบแก้โรคริดสีดวงจมูกได้อันนี้สรรพคุณมีมากกว่า คำบรรยายนะครับเพียงแต่ต้องระวังและเข้าใจนิดนึงเมื่อคิดจะใช้เมล็ดและใบนะครับ ในทางยารักษาโรคเนื่องจาก มีฤทธิ์เบื่อเมานะครับต้องระวังว่าเมล็ดและใบเนี่ยคุณจะไปใช้ในทางยาก็ได้แต่คุณต้องเข้าใจ ว่า ปริมาณมากน้อยแค่ไหนถึงจะเกิดประโยชน์นะครับไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดโทษนะครับอาจเกิดอาการสติร้อนเป็นอันตรายหากผู้ไม่รู้วิธีใช้ ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าผู้ที่มีอาการป่วยเกี่ยวกับตับและไตนะครับสมุนไพรชนิดนี้ ผู้หญิงมีครรภ์และโรคตาบอดสีห้ามรับประทานเด็ดขาดท่านว่าไว้อย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่รู้จริงก็อย่าไปเสี่ยงครับมันไม่คุ้ม เพราะว่าการใช้ยาสมุนไพรเราต้องเข้าใจว่าอัตราส่วนแค่ไหน ร่างกายเรารับไหวไหมอันนั้นก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นความรู้ที่เราต้องไปศึกษาอีกรอบนะครับ มะเขือบ้ามีชื่อแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่นนะครับเช่น แถบจังหวัดสุรินทร์จะเรียกว่าอะลังกะ หรือเลียก ในภาษาจีนเรียกว่ามั่วโตโล เล่าเอี้ยงห่วย หยางจินหัว ม่านทัวหลัว ภาคกลางเรียกดอกลำโพงนะครับเท่าที่เห็นบ่อยมีสีอยู่สองสีนะครับสีขาวกับสีม่วงนะครับสีม่วงมักจะถูกเรียกว่าลำโพงกาสลักนะครับ พอหลุดดอกก็จะเป็นลูกกลมๆนะครับพอดอกเหี่ยวไปหลุดไปนะครับก็จะเป็นลูกกลมๆจากนั้นก็จะมีหนามแหลมงอกออกมานะครับ อันนี้ก็คือ ในเชิงของความรู้ที่ว่าเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ พิธีกรรมอันนี้เนี่ย ก็ได้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับคนใกล้บ้าน เขาบอกผมตั้งนานแล้วล่ะผมก็จดเอาไว้นะครับ จดเอาไว้แล้วก็จดจำเอาไว้นะครับเก็บรวบรวมเอาไว้ในความรู้ไว้ จริงๆสมัยก่อนเมื่อครั้งที่ผมเป็นวัยรุ่นก็คึกคะนองตาม ภาษาวัยรุ่นนะครับ แต่ก็ต้องมีความเข้าใจนะครับว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้า เราไม่อยาก ได้นะครับ คือสิ่งไม่ดีไม่งามอะไรแล้วแต่ถ้าเราไม่อยากได้ไม่ให้เกิดกับตัวเองนะครับก็อย่าไปทำกับคนอื่น ให้จงจำเอาไว้นะครับแล้วก็วิชาอาคมก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นกันนะครับ ผู้ที่เคยศึกษาวิชาจริงๆจังๆเขาจะเข้าใจและเขาจะรู้นะครับ พวกที่มองผิวเผินหรือเขาไม่เชื่ออันนั้นเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ถือว่า พื้นที่นี้เราคุยเรื่องนี้กันนะครับ ถ้ายังไงก็เป็นเรื่องราวที่ผม นำเสนอถือเป็นความรู้นะครับถือเป็นความเข้าใจพิธีกรรมอันนี้ก็มีอยู่ในสังคมในความเชื่อของบ้านเรานะครับ ในหลายๆท้องถิ่นเขาก็มีของเขาในลักษณะของเขาหรือใครไม่รู้หรือไม่เคยเห็นก็จะบอกว่าไม่มีจริงอันนั้นก็เป็นเรื่องของความคิดของคนแต่ละคน แต่สิ่งที่ผมรู้มาผมก็ถ่ายทอดมานะครับ แล้วก็อย่าถามหาว่า จะต้องทำกี่ครั้งจะได้ผลเมื่อไหร่ ทำแล้วเป็นยังไงเรื่องนั้นผมไม่มีคำตอบให้จริงๆนะครับหวังว่าทุกคนเข้าใจคำว่าความเชื่อนะครับ การเราจะถือของวิชาใดๆนั้นผู้รู้ท่านกล่าวไว้ว่านะครับเราควรศึกษาให้เข้าใจก่อนนะครับ แล้วก็ควรต้องรู้ด้วยว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีทั้งสองด้านมีทั้งด้านดีและด้านเสียนะครับเราควรระวังด้านเสียนะครับ ถ้าเราถือครองตามที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนเอาไว้แล้วนั้น เราก็จะไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราลืมตัวหรือเราไม่ รักษาในสิ่งที่ควรรักษาปัญหาก็จะเกิดกับตัวเราเองนะครับ ในลักษณะของปัญหามันคงระบุไม่ได้ว่าต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่มีคำตอบให้ขึ้นอยู่กับว่าของที่คุณถือนั้นเป็นแบบไหนลักษณะใดและผลเสียมันจะตามมายังไงอันนั้นเป็นเรื่องของ บาปกรรมและเป็นเรื่องของผลเสียนะครับ ทางช่องเราเองเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจะเป็นยังไงต่อไปอันนั้น เราก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่จะบอกได้ว่า ถ้าอยากได้ดีก็ต้องทำดีนะครับเพราะเราเชื่อว่าทุกคน ล้วนแต่อยากจะเจอสิ่งดีๆในชีวิตกันทั้งนั้นนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ